สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ กับในช่วงของรายการ Zoom Idol นะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาศึกษาเรื่องราวของไอดอลที่เรานะคะได้คัดเลือกมาจากหลากหลายวงการอาชีพ ที่จะได้ให้ทุกท่านนั้นนำสิ่งที่ได้รับฟังจากไอดอลของเรานะคะ ไปปรับใช้ให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ ทักทายสมาชิกทุกท่านนะคะ ในห้องซูมที่เข้ามาแล้ว ทั้งห้องซูมสาธุชนนะคะ รวมไปถึงภาคต่างๆ หรือว่าประเทศต่างๆนะคะ และก็สมาชิกในสำนักสื่อ DMZ ทุกท่านด้วย เราก็พูดคุยกันได้ ผ่านทางแชทนะคะ ใครอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ คุยกันมาเลยผ่านแชทได้เลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวของ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ มีหลากหลายแง่มุมค่ะ ที่จะนำไปเป็นต้นบุญต้นแบบได้อีกด้วยนะคะ เรื่องราวของท่านนั้นต้องบอกว่าการสร้างบารมีด้วยการประพฤติพรหมจรรย์เป็นอีกหนทางที่นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายค่ะ ได้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนาน ด้วยเพราะว่าความสุขทางโลกนั้นเป็นสุขเป็นความสุขที่ไม่มีนะคะ ผู้รู้ทั้งหลายจึงได้ประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อมุ่งที่จะหาความสุขที่แท้จริง จนกระทั่งเอกันตบรมสุข โดยการตั้งใจรักษาศีลแปดศีลสิบหรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ อย่างเช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ที่ท่านได้มีโอกาสสัมผัสกับความสุขจากการปฏิบัติธรรม จนทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง แล้วก็ตั้งใจที่จะครองเพศบรรพชิต และสร้างบารมีไปวันต่อวันภายใต้ร่มกาสาวพัสค่ะ ตอนนี้นะคะ พระอาจารย์ก็พร้อมแล้วที่จะร่วมสนทนาธรรมกับเรานะคะ เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระอาจารย์ พระระเนตร สมิทธิโก กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เสมือนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเรา เจริญพรโยมพิธีกรและสมาชิกซูมทั่วโลกเจริญพร
ค่ะนมัสการเจ้าค่ะ พระอาจารย์ตอนนี้รับบุญอยู่ในตำแหน่งใดบ้างเจ้าคะ
อ๋อตอนนี้ก็มาเป็นประธานสงฆ์นะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนแท่นตะวันอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งนะซึ่งเป็นหน้าที่นะบุญใหญ่ที่ครูบาอาจารย์ให้กับ หลวงพี่ก็คือได้เป็น มามาทำหน้าที่ของเป็นประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดชัยภูมิเจริญพร
เจ้าค่ะ ต้องขอกราบขอความเมตตาในส่วนของสโลแกนในช่วงแรกที่พระอาจารย์ได้พูดถึงเมตตาขยายความให้กับสมาชิกซูมทุกท่านที่ได้รับฟังอยู่ว่าสิ่งที่พระอาจารย์พูดเป็นมีความหมายยังไงบ้างเจ้าคะ
เนื่องจากว่าเป็นลูกเป็นลูกชาวนานะเป็นลูกชาวนาทีนี้ เราเรามีความเรามีความสงสัยเอ๊ะทำไมเรา เราเราถึงสามารถเรียนได้ดี นะเพราะนั้นมันต้องมีอะไรที่ที่ที่มันมีเขาเรียกว่ามี question mark อยู่เพราะนั้นอะไรก็ตามที่เราต้องทำให้ชีวิตได้ดีขึ้นเนี่ยเราต้องทำ
เจ้าค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นก็เลยเขียนไว้ใน เขาเรียกว่าหนังสมุดทุกเล่มเลยนะของ
อืม
ตอนตอนเรียนมัธยมเนี่ยจะเขียนไว้เปิดปุ๊บก็จะเห็นหน้าแรกเลยว่าจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดเสมือนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเราทุกเล่มก็จะเป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้น
อืม
อ่านหนังสือก็ต้องอ่านให้ดีนะทำอะไรก็ตั้งใจทำให้ดีมันมันมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลย
อืม
เจริญพรนะ
คือตั้งเป้าหมายในใจของตัวเองตั้งแต่เด็กๆเลยว่าทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุดในทุกเรื่องเลยใช่ไหมเจ้าคะ
เจริญพรมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นคนที่ที่จริงจังนะ
อืม
แต่ว่า ในในในทางตรงกันข้ามเนี่ยกับเราไม่ใช่เป็นคนที่ซีเรียสเพราะปกติเราเป็นคนร่าเริงนะเป็นคนร่าเริงเป็นคนเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม เจ้าค่ะ
รักกับนะเพื่อนฝูงนะสมาคมกับเพื่อนฝูงได้ดีนะไม่ใช่ว่าเก็บเก็บตัวเองอ่ะไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
อืม เป็น อื มคือแค่ตั้งเป้าหมายในชีวิตเฉยๆว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลใจว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำไปนั้นดีหรือเปล่าแต่เรามั่นใจแล้วว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันนะเจ้าค่ะ
เจริญพร เจริญพร
เจ้าค่ะทีนี้ต้องถามถึงจุดเริ่มต้นเจ้าค่ะพระอาจารย์ตัวตนก่อนที่พระอาจารย์จะได้มีโอกาสมารู้จักวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะพระอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก่อนเข้าวัดก็ ปกติของชายหนุ่มทั่วไปนะหนุ่มโสด หนุ่มโสดแล้วก็โฉดด้วยนะก็กินเที่ยวนะเขาเรียกว่าถ้า บางวันไม่สอดแจ้งเนี่ยไม่ไม่กลับที่ทำงาน
อืม
บางครั้งเป็นบางครั้งบางคราวเป็นแบบนั้นเลยนะ เหตุผลง่ายๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เราไปเที่ยวไปกินเนี่ยก็เพราะว่า ในชีวิตของเราเนี่ยเราเราเราประสบกับความความทุกข์นะ
เจ้าค่ะ
ทุกข์ใจนะทุกข์ใจทุกข์ใจแม้กระทั่งว่า หลับตาก็หลับไม่ลงพอหลับไม่ลงก็ทำไงก็เลยออกไปเที่ยว
อืม อืม
นะ เที่ยวให้ลืมความทุกข์อะไรไปอย่างเงี้ยแต่แต่ว่า พอเราตื่นขึ้นมาวันรุ่งใหม่วันใหม่นะ ความทุกข์มันก็กลับมาเหมือนเดิม
อืม
เป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะเจริญพร
เจ้าค่ะมันคือความทุกข์ที่มีอยู่มันไม่ได้หายไปด้วยการออกไปเที่ยวหรือออกไปหาสิ่งอื่นๆ แต่พระอาจารย์ในในตอนนั้นก็หามาตลอดแล้วเคยคิดไหมเจ้าคะว่าความทุกข์ตรงเนี้ยมันจะหายจากการที่เราได้มีโอกาสมาทำอย่างอื่นนอกจากไปเที่ยวอย่างเช่นการมาปฏิบัติธรรมเจ้าค่ะ
ไม่ได้หาย หามาตลอด ตอนนั้นบอกตรงๆเลยไม่ไม่คิดเลยว่าเราจะออกจากห้วงห้วงของความทุกข์นี้ยังไง
อืม
นะ จนนะจน จนมามาย้ายที่ทำงานนะอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านแท่นนะ
เจ้าค่ะ
ขอโทษนะย้อนย้อนกลับไปหนึ่งก็คือ จบเภสัชจบเภสัชศาสตร์บัณฑิตนะจากมหาลัยขอนแก่นนะ
อืม เจ้าค่ะ
พอจบแล้วก็ทำงานที่สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นได้หนึ่งปีและหลังจากนั้นก็ย้ายมามาที่โรงพยาบาลบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นบ้านเกิด
เจ้าค่ะ
นะและทีนี้พอที่อยู่โรงพยาบาลบ้านแท่นนี่แหละเราทำงานแค่สองปีเนาะ สองปีเนี่ยคือเป็นเป็นระยะทางที่เรามีความทุกข์
อืม
นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้นานหรอกเนาะเพราะว่าทุกข์แบบไหนทุกข์แบบไม่มีทางออกคือไม่มีทางออกจริงๆนะแล้วเราเองก็เนื่องจากว่าเราเราจบมาแบบนี้เราเองก็ไม่กล้าไปปรึกษาใคร
อืม เจ้าค่ะ
นะเราก็ไม่มีคือไม่กล้าเอาความทุกข์เนี่ยไปหาเพื่อนเพราะว่าหน้าฉากของเราคือความคนที่ร่าเริง
อืม อื
นะ
มเก็บความทุกข์เอาไว้ในใจแล้วก็บังฉากด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ไม่มีใครรู้เบื้องลึกในใจเราเลยว่า
ร่าเริงสนุกสนาน เก็บความทุกข์นะ โอ้ย ไม่
เรามีความทุกข์
ไม่มีใครรู้ถูกต้องนะเอ่อถ้าเจอไมค์ก็ร้องเพลงอะไรประมาณนั้น
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะ เจอเจอแก้วก็ชนอะไรอย่างนี้นะอืมที่จุดเปลี่ยนของเราเนี่ยก็คือเมื่อเรามาทำงานที่โรงพยาบาลบ้านแท่น
อืม เจ้าค่ะ
นะก็ได้มามาเรียกว่าเออบุญเก่ายังดีนะนะ
เจ้าค่ะ
ได้มาพบกับนะกัลยาณมิตรสองท่านก็คือท่านสสพรเพ็ญบุญสิริวัฒนกูล ท่านนายแพทย์ชัยนันท์บุญสิริวัฒนกูลสองท่านนี้นะต้องยกท่านไว้นะเป็นผู้ที่มีพระคุณในการ สามารถเปิดเขาเรียกเปิด เปิดชีวิตใหม่ให้กับเรา
อืมเจ้าค่ะ
นะ ก็คือท่านนะได้ ได้เขาพูดตรงเอาเอาแบบความเป็นจริงนะคือท่านผอ.เนี่ยท่านบังคับให้ไปปฏิบัติธรรมื
อ มเจ้าค่ะ
นะ เกิดมาในชีวิตเราไม่รู้คำว่าปฏิบัติธรรมนั่งหลับตาไม่เคย
อืม
ไม่เคยเลยนะอ่าแล้วศีลห้า ไม่ต้องพูดถึงนะรู้จักเฉยๆแต่ท่องไม่ได้
<laughs>
เราเรางงนะจบเราจบถึงปริญญาตรีนะแต่เราท่องศีลห้าไม่ได้ก็งงอยู่นะเออ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
นะศีลแปดไม่ต้องพูดถึงเลย
อืมยิ่งไกลเข้าไปใหญ่เลยนะเจ้าค่ะ
นะ ยิ่งไกลเข้าไปใหญ่นะ ทีนี้ในในจุดเปลี่ยนก็คือว่าพอเราได้ไปปฏิบัติธรรมนะที่ที่สวนบัวรีสอร์ทนี่แหละทำให้เราเกิดความสุขนะ
เจ้าค่ะ อืม
อ่าในในเขาเรียกว่าเกิดความสุขอะไรที่ที่เราไม่เคยสัมผัสนะชีวิตเราก็เลยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะเจริญพร
เจ้าค่ะความสุขที่พระอาจารย์บอกเนี่ยนะเจ้าค่ะมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมจากคนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรมแม้กระทั่งศีลห้ายังไม่ได้รู้จักอย่างถี่ถ้วนแล้วมันมีความสุขยังไงเจ้าค่ะพระอาจารย์ปรับปรับชีวิตตัวเองได้ไหมตอนที่ได้ต้องไปปฏิบัติธรรมตอนนั้นนะเจ้าค่ะเพราะว่าเห็นบอกว่าปกติก็คือตามเพื่อนเลยนะเจ้าค่ะกินเที่ยวเล่นตามเพื่อนแต่ว่าตอนนี้ไปปฏิบัติธรรมต้องไปอยู่กับคนที่เขารักษาศีลปฏิบัติธรรมกันอย่างนี้พระอาจารย์ปรับตัวได้ไหมเจ้าคะแล้วที่สำคัญคือศีลแปดด้วยเจ้าค่ะ
อ่าไม่ใช่ตามเพื่อนนะหัวโจกเพื่อน
<laughs> คนนำ เป็นผู้นำเลยนะเจ้าค่ะ
ตาม
ไม่ใช่ตามนะเจ้าค่ะ
นำ นำไม่ทั้งเพื่อนนำไม่นำไม่ทั้งลูกน้องนะเออก็
อืม
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้นะว่าเราต้องไปทำอะไรบ้างนะดูดูสเกดูแล้วเนี่ยก็นะก็ถือศีลแปดนะ
อืม
ก็ ก็พูดง่ายๆว่า พอเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เหมือนย้อนกลับไปแหละ
อืม
ถ้าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าเวลาเรามีแค่นี้
เจ้าค่ะ
เราเรามาปฏิบัติธรรมเจ็ดวันนะก็ลองทำเจ็ดวันเนี่ยให้มันให้มันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นดีสิที่เขาว่าดีดียังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะ
อืม อื
อ่าก็เลยพยายามพยายามเขาเรียกว่าทำให้เนียนๆอ่ะคือคือเหมือนว่า
ม
คล้อยคล้อยตามอ่ะแต่ว่าเราคล้อยตามแบบอาจารย์พระอาจารย์ท่านให้ทำอะไรเราก็ทำตามให้นั่งเราก็นั่งตามให้สวดมนต์เราก็สวดตามอะไรประมาณนั้นแหละนะให้ถือศีลแปดให้ทำอะไรเราก็ทำตาม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืม อืม เจ้าค่ะ
นะ แล้วก็ก็ไม่ ก็ไม่ต้องอะไรไม่อะไรมากเขาเรียกว่าไม่อะไรมากหมู่คณะว่าอะไรก็ว่าตามลองดูสักครั้งหนึ่งมันเป็นยังไง
อืม เจ้าค่ะ
ซึ่งซึ่ง วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเนี่ย นะก็ต้องยอมรับนะว่าด้วยเราก็เป็นคนธรรมดาเนาะ
อืมเจ้าค่ะ
นะนั่งนั่งสมาธิก็ฟุ้งไปทั่วแหละไม่ต้องพูดถึงเนาะเอ้ยนี่เราจะทำยังไงที่เราเคย <laughs> เพราะมันทุกข์มากอะทุกข์จนนอนไม่หลับเลยนะเราก็ยังต้องทุกข์ต่อว่าเอ๊ะกลับไปเนี่ยนี่เราจะเป็นยังไง
อืม เจ้าค่ะ อืม
งานเราเป็นยังไงนะร้านขายยาเราจะมีใครดูดูดูไหม
อืม
แล้ว สิ้นเดือนเนี่ยเราจะหาหนี้นะชดใช้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังคิดอยู่
อืม เจ้าค่ะ
นะ แต่ในคืนวันที่สามเนี่ยมันก็เกิดเขาเรียกว่าเกิดจุดเริ่มต้นที่ดี
เจ้าค่ะ
นะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่จุดประกายเขาเรียกว่าจุดประกายให้กับใจเราอย่างมากเลย
เจ้าค่ะ
นะก็คือเราเออมันเป็นความฝันนะ
เจ้าค่ะ
เออคืนวันที่สามเนี่ยฝันถึงถึงหลวงปู่นะ
อืม
หลวงหลวงปู่เนี่ยท่านนะท่านกำลังแจกพระมอบพระของขวัญให้กับคนเยอะมากเลยื
อ ม
นะ แต่ว่าแต่ว่าตัวเรา ไม่ไม่ไม่อยากที่จะไปแย่งคนอะนะ
เจ้าค่ะ
ก็เลยยืนยืนแบบห่างๆเชงเง้ยดูแบบนี้แหละนะ
อืม
ปรากฏว่าก็ก็ได้สบตากับหลวงปู่ท่านก็ว่าเอง
เจ้าค่ะ
ท่านก็เลยควักมือเราก็มองซ้ายเองนั่นแหละเองอะมานี่
อืม
อ่ายื่นมือมาก็เลยเอามือไปแบบนี้นะ
เจ้าค่ะ
ท่านก็เลยมอบ ท่านก็เลยมอบพระของขวัญไปพระผงองค์ทองนะตอนนั้นนะ
อืม
ให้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 กับให้กับเราปรากฏว่าอู้มีความสุขมากก็ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือเออนะ หลวงปู่ให้ให้ให้พระอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ พอวันที่สี่ นะก็ของการนั่งสมาธิของการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะช่วงตอนเย็นนะหลังจากที่ทำวัดเย็นแล้วเนี่ยก็เป็นการนั่งสมาธิที่ว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็เป็นการนั่งสมาธิที่เรานะ ทำให้เกิดการมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเลย
อืม
นั่งไประยะหนึ่งปุ๊บนะใจเราก็รวมเป็นนะใจใจเราก็จะหยุดจะนิ่งรวมเป็นนะ จุดประกายเล็กๆนะ
อืม
แล้วเกิดเป็นแสงสว่างที่โอ้โหประมาณไม่ได้เลยนะ นะแล้วก็ยังยังมีต่อเนื่องเลยใจเราก็ นิ่งนิ่งไปกลางของกลางลึกไปลึกไปโอ้เป็นช่วงที่เป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขมากจนจนหมดเวลาของการนั่งสมาธิ
อืม เจ้าค่ะ อืม
นะ แล้วก็ก็ตอนนั้นก็คิดอย่างนี้แค่ว่าเออเอ้ยมันพูดมันมันอะไรเป็นแบบนี้เราคือเราเราเราเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเซอร์ไพรส์นะเขาเรียกเซอร์ไพรส์อุ้ยแบบ
อืม
Amazing อะไรอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ
แล้วยิ่งกว่านั้นอีกพอพอพอเลิกจากห้องปฏิบัติธรรมอ่ะนะเอ๊ะทำไมเขาเรียกแค่ทุกก้าวที่เราเดินกลับห้องห้องพักเนี่ยน้ำตาเนี่ยมันมันไหลออกมาเนี่ยคือเราเราไม่เคยเกิดมาไม่เคยไม่เคยอยู่เฉยๆน้ำตาก็ไหลแล้วก็มุมปากเนี่ยมันหุบไม่ได้เลยเออ
อืม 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 อืม
เฮ้ยเราเป็นเราเป็นอะไรทำไม
มันเป็นความ มันเป็นความสุขหรือเปล่าเจ้าคะ
มันเป็นอะไรที่มันสุขมากเลยนะ
อืม
สุขจนถึงว่า อดีตที่เราเคยทำนะว่าเรากินเราเที่ยวโอ้มีความสุขไปเที่ยวธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรมีความสุขนะ แต่เทียบกันไม่ได้เลย
อื
นะเทียบกับความสุขที่เราได้สัมผัสในค่ำคืนนั้นเนี่ยไม่ได้เลย
ม โอ้โฮ
นะ พอพอพอครบเจ็ดวันก็กลับลงมาเนาะแต่ว่าเราแต่ว่าในมาสุดท้ายเขาก็มีการมี
เจ้าค่ะ
group meeting นะ
เจ้าค่ะ
อ่าเขาว่าเออกลับไปเนี่ยจะทำอะไรบ้างส่วนตัวเลยนะจะรักษาศีลห้า
อืม อื
นะ
ม
ภาวนาเลยนะว่าจะรักษาขอรักษาศีลห้าเขียนไว้พร้อมเลย
เจ้าค่ะ
นะ เออซึ่งกลับมากลับมาก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะเออว่าเออเราต้องมาเจอกับกับสิ่งแวดล้อมที่เก่าๆที่เราเคยเป็นนะแล้วเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะเราเราก็ลองเราก็ลองดูนะ
เจ้าค่ะ
อ่าพอกลับมาเพื่อเป็นเทศกาลปีใหม่
อ๋อ
โรงพยาบาลก็จัดปีใหม่ปกติต้องจับไมค์ร้องเพลงนะพาเขาฟ้อนพาเขากินพาเขารำอ่ะทำไม่เป็นเลย
เจ้าค่ะ อืม คือไปต่อไม่เป็นแล้วตอนนี้
เออ
สิ่งที่เคยทำมา
ไปไม่เป็นเลย
มันไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่เป็นเลยมันเหมือนว่ามันเหมือนว่าตัวเราเนี่ยเหมือน reset เครื่องหมดเลย
เจ้าค่ะ
นะเราเรา reset เครื่องไปเลยเคยไปนั่งกับเพื่อนเฮ้ยต่อมาก็เราก็บอกกับเพื่อนเลยนะว่าเพื่อนนะเออเราไม่เราไม่เราไม่ดื่มเหล้าเลยนะเออแต่เรานั่งเป็นเพื่อนได้อยู่นะอะไรก็จะประมาณนั้นเลยนะเพื่อนรักกันมากๆก็เอ้ย
เจ้าค่ะ อืม
เปลี่ยนไปหรือเปล่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเออเราเราเราขออยู่แบบนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะเออยังยังไม่พอดีภาวนามาว่าจะรักษาศีลห้าอะไรอย่างนี้นะ
อืม เจ้าค่ะอืม
นะซึ่ง ซึ่งพอเรากลับมานะ ปรากฏว่านะหนึ่งนะปัญหาที่เราเคยเจอเรายังไม่เคยแก้เอ้ยเรายังเรายังไม่ได้แก้ไขเลย
เจ้าค่ะ อ๋อ อา เจ้าค่ะ
ข้อเดียวก็ยังไม่แก้
อืม
นะ ซึ่งมันก็เหมือนกับที่เราไปก่อนไปปฏิบัติธรรม แต่ความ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 รู้สึกทางใจเนี่ยมันต่างกันอย่างมากเลย
อืมเจ้าค่ะ
นะ คือตอนนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีความสุขจังเลยปัญหาไม่ได้แก้แต่ทำไมเรามีความสุขอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
อ่าก็เลยทำให้เรามีสติว่าอ้าวงั้นปัญหาเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะแก้ไขยังไงนะกลับมาปุ๊บประมาณเดือนเดือนหนึ่งนี่แหละ <laughs> ก็เลยลาออกจากราชการเลย
เจ้าค่ะ
ลาออกจากราชการก็ไปหาเพื่อไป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 ทำงานเอกชน ซึ่งมันก็มีรายรายได้กว่าราชการอยู่ประมาณสามเท่า
เจ้าค่ะ โอ
นะ
้
นะก็เลยก็เลยงั้นเราออกไปไปทางไปทาง เอกชนดีกว่าเพื่อที่เราจะได้ หาหาหาปัจจัยหาเงินเนี่ยเพื่อได้ชำระหนี้เร็วๆใจใจตอนนั้นเริ่มเริ่มเริ่มอยากศึกษา
อืม เจ้าค่ะ
ธรรมะอยากศึกษาพุทธศาสตร์ให้มากยิ่งขึ้น
เจ้าค่ะ
นะถ้าจะพูดไปลึกๆคือส่วนลึกของหัวใจที่ไม่เคยพูดกับใครเลยคือพูดตรงๆคืออยากบวชนั่นแหละนะ
อืม
แต่ว่ามันทำไม่ได้
ใจมันมีความสุขจนถึงอยากอยากที่จะบวชเลย
อยากกลับมาบวชใช่นะคืออะไรเคยบวชตามประเพณีไปแล้วนะครั้งหนึ่งแล้วนะอ่าแต่ว่า ในตอนนี้คืออยากบวชศึกษาจริงๆ
เจ้าค่ะ
นะแต่ด้วยภาวะที่เป็นหนี้เราก็ยังทำไม่ได้นะก็เลยนะออกไปอยู่เอกชนนะซึ่งซึ่งตามเพราะเมื่อเราไปอยู่ในภาคเอกชนนี่แหละเราก็ได้มีทำงานมีความรับผิดชอบมีหน้าที่การงานที่เพิ่มมากขึ้นแต่เราก็ยังไปวัดอยู่เหมือนเดิมนะในงานบุญใหญ่เราก็อยู่วัดเพราะว่าตอนนี้ย้ายเข้าไปกรุงเทพแล้วนะ
อืม เจ้าค่ะ อืม อ๋อ
ก็ใกล้วัดมากยิ่งขึ้นนะ
เจ้าค่ะ
วันบูชาข้าวพระหรือวันหยุดเนี่ยก็ ประกอบอาหารนะปิ่นโตเนี่ยก็มาที่หอฉันนะ
อืม
<laughs> มาที่หอฉันแต่ที่ชีวิตที่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงก็คือหลวงพี่ได้ ได้ก้าวย่างเข้าไปอยู่ในวงการศิลปินเนี่ย
เจ้าค่ะอืม
ให้มีชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะเหมือน เหมือนอะไรที่มันมันมันแปลกมากเลย
คือต้องต้องต้องบอกว่ามันแปลกจริงๆเจ้าค่ะพระอาจารย์
นะ
เพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยอยู่ในสายของเภสัชศาสตร์ แล้วก้าวมาสู่วงการดนตรีได้ยังไงเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็นี่แหละคือคือช่วงทำงานเนี่ยก็ก็ได้รู้จักกับศิลปินเนาะ
อืม
นะพอพอท่านได้พอศิลปินท่านท่านได้ไป ทำวงอ่ะหลวงพี่ก็เลย
อืม
ได้ได้ได้มีส่วนร่วมคือไปไปช่วยนะไปช่วยคือไปไปไปช่วยทำในที่ที่เราเราถนัดว่างั้นเถอะเช่นการ
เจ้าค่ะ
ติดต่อการประสานงานอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แล้วซึ่งก็อยู่ในวงการ วงการศิลปินหมอหมอลำนะเขาเรียกหมอลำลูกทุ่งหมอลำเนี่ยก็อยู่ประมาณประมาณห้าปี
เจ้าค่ะ อืม
พออยู่ห้าปีเนี่ยก็มีความรู้สึกภายในก็เกิดขึ้นอีกว่านะ เอ๊ะ คือเราอยู่แบบเนี้ยมันเหมือนไม่ใช่ตัวเราอ่ะ มันเหมือนไม่ใช่ตัวเราแล้วแล้วเราก็ก็ไม่มีความสุขทางใจ
อืม เจ้าค่ะ
นะ นะ
ต้องถามพระอาจารย์ว่า
แล้ว
คือในวงการบันเทิงเนี่ย ก็คือเป็นเป็นภาพที่เราเข้าใจเลยว่ามันมันอยู่ทั้งแสงสีเสียงเลยนะเจ้าคะ แล้วเรื่องของการรักษาศีลรักษาใจ โอ้เป็นยังไงบ้างเจ้าคะช่วงนั้น
อ๋อ ก็ก็เพราะว่าเราคงเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะ
อืม
นะด้วยด้วยที่บอกว่าเนี่ยแหละเราทำวันนี้เราก็ถ้าทำอะไรเราต้องทำให้ดีที่สุดนะ
เจ้าค่ะ
เออแล้วเราเราพูดอะไรเราก็ต้องต้องรักษาคำพูดนะ
อืม
หลวงพี่ก็ยังรักษาศีลห้านะ
อืม
อ่าตามอ่าตามของฆราวาสที่เราควรทำ
เจ้าค่ะ
แต่แต่หลวงพี่สติ๊กตัวเองมากยิ่งขึ้นก็คือว่า
อ๋อ
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยฤดูการเข้าพรรษาเลยนะหนึ่งเดือนของการเข้าพรรษาหลวงพี่จะถือศีลแปด
อืม
เอ่อหลวงหลวงพี่ก็พูดง่ายๆอ้าวอาจารย์ต้องพาศิลปินไปร้องเพลงทำยังไง
อืม
อ่าก็ก็ขอโทษนะก็อยู่ในรถนั่นแหละ
อ
ไม่ได้ไปืฟังก็ไม่ไปร่วมด้วย
ม เจ้าค่ะ
นะ แล้วก็ถ้าอยู่ที่บ้านพักนี่นะมันเป็นช่วงเข้าพรรษาพอดีนะก็ต้องสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนแล้วค่อยเปิดเพลงซ้อมนะก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆ
อื ม โอ้โหคือควบคู่กันไปเลยนะเจ้าคะ
นะ
คือทางธรรมก็ไม่ขาด ทางโลกเราก็ต้องทำมาหากิน แต่ว่าดูแลไปพร้อมๆกัน ทีนี้จุดที่พระอาจารย์อยู่เจ้าค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่ เอ่อ หลายๆคนมีความต้องการ หรือพูดง่ายๆว่ามันก็เป็นจุดที่ค่อนข้างสูงเลยแหละ ทั้งชื่อเสียงทั้งอำนาจต่างๆ มันก็น่าจะตามพระอาจารย์มาอย่างมากมาย ตอนนั้นชีวิตของพระอาจารย์เรียกได้ว่ามีความสุขแล้วหรือยังเจ้าคะ มีทั้งชื่อเสียงอยู่กับศิลปิน มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เป็นความสุขของของของ ของของของคนทั่วไปเนาะนะ แต่ว่า ในในส่วนตัวเราเองเนี่ยเรากลับเห็นมัน มันไม่มีความสุขนะ
อืม
เริ่มเริ่มยังไงบ้างเช่นเริ่มเห็นคน กินคนเที่ยวคนฟังเพลงแล้วเขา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 เรียกว่าอะไรเท้าไฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เริ่มรู้สึกว่ามันมันมันแปลกๆนะ
อืม
มันเหมือนมันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้โดนน้ำร้อนลวกอะเออประมาณนั้นนะเออแล้วแล้วก็ชักกระเดวกระเดวอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมัน
<laughs> ดูแล้วมันไม่โสภาว่าอย่างนั้นเถอะนะเจ้าคะอ่า
มันไม่โสภาแล้วมันรู้สึกว่าใจใจเรารู้สึกสมสมเพชนะเออรู้สึกสมเพชแล้วมันเกิดความทุกข์นะเกิดความทุกข์ว่าเออมันมันไม่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อย
อืม อืม
มันไม่ค่อยสบายใจอะทำแล้วมันไม่ค่อยสบายใจ
เจ้าค่ะ
นะมันก็เกิดการสะสมพอถึงเวลานะเมื่อถึงเมื่อเมื่อมันถึงเวลาเนาะ
เจ้าค่ะ
ก็เลยขอ ขอขอแยกทางนะว่าแล้วขอขอเป็นเวลาส่วนตัว
อืม
นะนะซึ่งหลวงพี่ก็ก็เลยได้มามาพักที่บ้านเกิดนะกลับมาพักพักโดยที่ว่าไม่ไม่ได้ทำงานเลยนะประมาณประมาณอยู่สามเดือนนะ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
สองถึงสามเดือนนะไม่ว่า วงการเภสัชจะชวนไปทำงานก็ตามก็ไม่ไปนะก็ไม่ไปขอพักขอพักอย่างเดียว
อืม เจ้าค่ะ
นะทีนี้ช่วงช่วงของการพักเนี่ยมันก็เป็นเดือนธันวาอีกเหมือนกัน เอ๊ะในใจเกิดขึ้นว่าเราก็พักนานแล้วนะ
อืม
ก็อยากไปอยากไปปฏิบัติธรรม
เจ้าค่ะ
เออนะนี่ก็แปลกนะก็ไม่มีใครชวนนะแต่ใจอยากไปปฏิบัติธรรม
เจ้าค่ะ
แล้วเราจะไปที่ไหนดีล่ะเราไม่รู้จักเนาะเพราะว่าตอนนั้นเราเราไปเราก็มันก็นานมาแล้วนะที่ที่สวนบัวอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ไปไปไปที่อื่นอะไรเงี้ย
อืม อืม เจ้าค่ะ
ก็เลยได้ติดต่อกับ กับกับพระอาจารย์นะท่านก็เลยแนะนำให้ไปที่ สวนบัวเอ้ยไม่ใช่ที่สวนป่าหิมพานต์ที่ภูเรือ
อืมเจ้าค่ะ ที่จังหวัดเลยนะเจ้าค่ะ
นะ ที่จังหวัดเลยพอปฏิบัติธรรมก็พอกลาง กลางสัปดาห์เหมือนกันเลย
อืม
รู้สึกเกิดความรู้สึกว่ามันมีความสุขเกิดขึ้นนะว่าอยาก
อื ม
อยากบวชจังเลย
อยากบวชอีกแล้ว สัญญาณ สัญญาณเก่าส่งมาเตือนนะเจ้าค่ะ
อยากบวช ส่งมาอีกแล้วใช่ที่พออยากบวชปุ๊บกลับมาเลย
อืม
มันจะบวชยังไงได้เนี่ยมันมีมันจะบวชยังไงที่วัดเรามีโครงการบวชไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่า
อืม อืม
คือเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไม่ได้ติดต่อข่าวสารการบวชนะเออเอ๊ะมันืมีโครงการบวชไหมก็ได้รับการนะอ่าเขาเรียกติดต่อแล้วก็ให้ความเมตตาหาข้อมูลนะก็โดยพระอาจารย์พระมหากิตติกิติยาโนท่านก็เลยติดต่อนะติดต่อกลับมารับโทรศัพท์จากท่านว่าอ๋อมีโครงการบวชบูชาธรรมร้อยสี่ปีคุณยายนะเดือนมกราคมนะ
อ ม เจ้าค่ะ อืม
โอ้แบบทันทีเลยนะคือคือคือเรากลับมาปุ๊บเนี่ย วันเดียวปุ๊บเนี่ยต้องเตรียมตัวเลยเหมือนกันคือต้องเข้าวัดอ่ะ
อืม ต้องเข้าปัดเข้าวัดแล้วนะเจ้าค่ะ
นะ เข้าวัดเลย
อืม
สะดวกไหมโอ้เราก็สะดวกครับเลยก็เตรียมเลยก็นะเก็บกระเป๋านะ แล้วก็ชวนโยมแม่นะก็พากันเดินทางเข้าวัดพระธรรมกาย
อืม
นะ ในปีนั้นก็ปีปีห้าหกนะที่ได้บวชบูชาธรรมคุณยายเอาบุญมาฝากสมาชิกชาว สมาชิกสุ่มทั่วโลกนะนะ
อืม เจ้าค่ะ เป็นการบวชตั้งแต่ตอนนั้นแล้วยาวมาถึงตอนนี้เลยหรือเปล่าเจ้าคะ
ก็จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะเจริญพรนะ
โอ้ สาธุ โอ้โห สมาชิกซูมนะคะ สาธุให้พระอาจารย์ด้วยนะเจ้าค่ะ ตอนนี้เวลาเหลือประมาณสักเจ็ดนาทีเจ้าค่ะพระอาจารย์ ความสุขในการที่พระอาจารย์แสวงหามาตลอดเลยเนี่ย อยากจะบวช อยากจะบวชสมณสัญญาเนี่ยนะเจ้าค่ะ พอได้เข้ามาศึกษามาสัมผัสมาอยู่แบบนี้แล้ว เป็นยังไงเจ้าคะความสุข
เรา เมื่อเมื่อเราได้มาศึกษาเราได้ฟังธรรมะเราได้ฟังคำครูบาอาจารย์บ่อยๆนะ ขนลุกเลยนะมันทำให้รู้สึกว่า เวลาของเรามัน มันน้อยน้อยเหลือเกิน
เจ้าค่ะ
นะมันน้อยน้อยมากเวลาเวลาชีวิตที่เราจะอยู่บนโลกใบนี้น้อยมาก เพราะนั้นหลวงพี่เลยต้องมาเข้มงวดกับตัวเองอีกว่าถ้าภารกิจไหนของหมู่คณะเรานะของครูบาอาจารย์ที่ได้มอบหมายเนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ
อืม
คือมีเรามีกำลังเท่าไหร่มีกำลังใจมีกำลังกายเท่าไหร่เราทุ่มเทเต็มที่
เจ้าค่ะ
นะซึ่ง จากผลที่เราได้นะมุ่งมั่นในในภารกิจบุญทุกบุญเนี่ยนะมันก็สำเร็จเป็นอัศจรรย์ในทุกๆบุญ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการชวนบวชนะเป็นการชวนบวชนะบวชพระนะบวชสามเณรนะหรือในภารกิจต่างๆเนี่ยนะก็จะมีความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ นะก็นะทุกอย่างเนี่ยที่ก้าวย่างของเราไปเนี่ยนะในการในการสร้างบารมีเนี่ยมันเหมือนว่ามีครูบาอาจารย์เนี่ยมาช่วยช่วยอะไรที่มันเป็นปัญหาก็มาช่วยคลี่ให้อะไรอย่างนี้นะเออนะอะไรที่มันเป็นอุปสรรคก็มาช่วยคลายให้
อืม เจ้าค่ะ
นะ ส่วนตัวก็เลย <laughs> ส่วนตัวในการในการทำหน้าที่หรือว่าในการบวชเนี่ยนะบอกได้เลยว่าก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
อืม
นะเอ่อทุกอย่างเราเราต้องก้าวก้าวก้าวข้ามไปให้มันได้
อืม
แล้วมันก็ก้าวไปได้จริงๆ
อืม
นะแล้วก็เมื่อได้ปรึกษากับเมื่อได้เขาเรียกว่าเมื่อสนทนาธรรมกับ ครูบาอาจารย์เราหรือพระอาจารย์เราอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่า บุญที่เราสั่งสมเนี่ยขอให้เป็นบุญที่บริสุทธิ์ นะ เพราะว่าเมื่อเรามีบุญที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยอานุภาพแห่งบุญเนี่ยมันจะเยอะ
เจ้าค่ะ
นะก็เลยทำให้เรารู้ว่าทุกทุกงานบุญที่เราทำเนี่ยมันเราเราเลยต้องตั้งใจทำ
อืม
แล้วก็ต้องทุ่มเทนะเพราะว่านะวันนี้นะเราไม่รู้หรอกว่าลมหายใจของเราเนี่ยนะตื่นขึ้นมาเราจะมีลมหายใจไหมเราไม่ทราบมันตอนนี้เราทำอะไรได้เราทำให้ดีที่สุดเลย
อืม
ตั้งใจทำ นะมุ่งมั่นทำเต็มที่
เจ้าค่ะโอ้โหดู
นะเจริญพร
ดูพระอาจารย์มีความสุขกับการมาทำหน้าที่ตรงนี้มากๆเลย ทีนี้ต้องถามพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าตลอดเวลาที่ได้มีโอกาสมาเปิดโอกาสให้ตัวเองมาปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะอยู่ในบุญตลอดเวลาจนกระทั่งได้มาบวชเจ้าค่ะ วัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าคะ
ให้ชีวิตใหม่เลย นะให้ชีวิตใหม่นะ แต่ก่อนที่เรายังไม่รู้จักวัดพระธรรมกาย คิดเหมือนคนทั่วไปเนาะ เฮ้ยเกิดมาทำอะไรอะ เกิดมาแล้วเราทำงานแต่งงานมีครอบครัวมีลูกลูกเราก็โตขึ้นแต่งงานมีครอบครัวมีหลานโอ๊ยมันไม่มีที่สิ้นสุดเลย นะคิดไปว่าปวดหัวเหมือนกันนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะ ทีนี้ ทำงานก็มีทั้งปัญหามีทั้งอุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง
เจ้าค่ะ
นะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะบางครั้งเนี่ยนะเราเกิดมาเนี่ยเพื่อสิ่งเหล่านี้จริงๆเหรอ
อืม
แต่พอได้มาศึกษานะธรรมะได้มาฟังธรรมะได้มาพบกับครูบาอาจารย์นะทำให้เรารู้จักเป้าหมายว่าชีวิตของเราเกิดมาเนี่ยมันเพื่ออะไร
อืม
นะพอเรารู้จักว่าเป้าหมายเราเกิดมาเพื่ออะไร ชีวิตเราจะมีความสุขมาก
อืม
เพราะเราเรามีเป้าหมายของการเดิน เราเราเดินไม่สเปะสปะแล้วนะชีวิตของเราเนี่ยมีเป้าหมายเมื่อเรามีเป้าหมายเราก็จะเดินให้ให้ถึงเป้าหมาย นะซึ่งในการเดินเดินสู่เส้นทางนี้เราไม่ได้เดินคนเดียว
เจ้าค่ะ
นะเรามีทั้งนะ หมู่คณะมีทั้งเพื่อนมีทั้งน้องมีทั้งพี่ มีเรามีแต่กัลยาณมิตรอ่ะมีคนที่ปรารถนาดีนะที่ ร่วมเดินทางแล้วที่สำคัญนะ ผู้นำของเราเนี่ยนะเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราเนี่ยนำทางให้เราไปแล้วนะปูทางให้เราแล้วเพียงแต่เราเดินตามท่านเท่านั้นเองนะชีวิตนะของเราเนี่ยนะก็เลยพบแต่ความสุขในเส้นทางตลอดเส้นทางนะ
อืม อืม
เจริญพร
โอ้โห เจ้าค่ะ วันนี้ได้รับฟังเรื่องราวดีๆจากพระอาจารย์มากมายเลย ก่อนทิ้งท้ายไปนะเจ้าค่ะ ขอให้พระอาจารย์ได้เน้นย้ำสโลแกนที่พระอาจารย์ตั้งใจฝึกฝน แล้วก็สอนตัวเองมาตลอดอีกสักครั้งให้สมาชิกซูมฟังเจ้าค่ะ
จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะเสมือนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเรา ทุกอย่างนะ จะสำเร็จเป็นอัศจรรย์
อืม วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูง
เจริญพร
พระอาจารย์ระเนศ สมิทธิโกนะคะ ที่เมตตามาเป็น Zoom Idol ของเราในวันนี้กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพร
สมาชิกทุกท่านนะคะ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เหมือนซะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต แล้วเราก็จะไม่เสียดายเลยว่าสิ่งที่เราทำวันนี้นั้นเป็นอย่างไร เพราะเราได้ทำดีที่สุดแล้วนะคะ วันนี้ลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนนะคะ โอ้โห มีสมาชิกจากชัยภูมิด้วยนะคะ วันนี้เพิ่งจะเห็น คอมเมนต์มานะคะ กราบอนุโมทนาบุญ กราบสาธุกับพระอาจารย์ด้วย วันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ